บทที่สิบเจ็ด ชีวิตแลกชีวิต กระบี่ทักษิณกวาดมองร่างเฒ่าทารกแวบหนึ่งกล่าวอย่างเฉยชา เฮียวยี่ตึงแกไม่ต้องลำบากแล้ว สามง่ามทองสามมือนิ้วเถียวงงงันบุใบหน้าที่แดงเปล่งปลั่งของเฒ่าทารก พลันกลับกลายเป็นเขียวคล้ำ ลำคอส่งเสียงคลืดคลาด มุมปากปรากฏโลหิตที่แตกเป็นฝอยไหลซึมออกมาช้าๆระหว่างความเป็นตายกระบี่ทักษิณผ่านพบมามากหลาย มองปราดเดียวก็ดูออกว่า อาการบาดเจ็บของเฒ่าทารก หนักหนาถึงขั้นไม่อาจเยียวยารักษาได้ รอยแผลของมันมีความกว้างยาวเท่ากัน ปากแผลเรียบเสมอ แสดงว่าคนลงมือเป็นผู้ชำนาญการในการใช้กระบี่ เป็นกระบี่มารที่น่าสะพรึงกลัว ม่านตาของเฒ่าทารกแตกซ่านออกโดยเร็ว มองมนดุจตาปลาตาย ขยับเขยื้อนริมฝีปากส่งเสียงออกมาว่า กวนเหียล้างแค้นแก่เรา กระบี่ทักษิณไม่ทันตอบคำ เฒ่าทารกผู้นี้ก็นอนแข็งทื่อเสียชีวิตไป กระบี่ทักษิณกล่าวช้าๆโง่เหียขออภัยที่เรานำพาท่านมาด้วย ท่านวางใจ ท่านไปก่อนก้าวหนึ่ง จะมีคนติดตามไปเป็นเพื่อนท่าน ทางหันหน้าเข้าหาจีโชยเฮากล่าวอีกว่า ท่านสมเป็นคมอสูรกระบี่ปีศาจ ด้านการใช้กระบี่ เล่าหูก็นับเป็นผู้เชี่ยวชาญ กระบวนท่าของท่านนี้ นับเป็นยอดของเพลงกระบี่ จีโชยเฮาแค่นหัวเราะในใจ หาตอบคำไม่ กระบี่ทักษิณจึงกล่าวสืบต่อ แต่เรื่องราวยังไม่ยุติ หลังจากเฒ่าทารก สมควรให้เล่าหูรับทราบคมอสูรกระบี่ปีศาจของท่านแล้ว จีโชยเฮากล่าวเสียงราบเรียบ เรากำลังรอคอยกวนซิมเง็ก หวังว่าท่านโชคดีกว่าคนเมื่อครู่อยู่บ้าง กระบี่ทักษิณเลิกชุดยาวสีฟ้าอ่อนขึ้น เห็นชายโครงด้านซ้ายเสียบไว้ด้วยกระบี่ยาวผู้เหลือง ประดับในฝักดำแวววาว มันใช้นิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือข้างขวา คลึงเคล้าด้ามกระบี่หยกขาวเบาๆ ในเสียงปุ่มสปริงดังสดใส ประกายเย็นเยียบวูบขึ้นดุจสายฟ้า กระบี่ยาวคมกล้าเล่มหนึ่งอยู่ในมือมันแล้ว จีช่วยเฮามองดูอย่างสงบ กระบี่ของกระบี่ทักษิณเล่มนี้ ไม่ทราบดื่มโลหิตของวีรบุรุษผู้กล้ามากน้อยเท่าใด ปลิดชีวิตยอดฝีมือมากมายเพียงไหน ยามนี้มันอยู่ในมือกระบี่ทักษิณ ดูไปแคล่วคล่องทั้งชัดเจน คล้ายกับเป็นส่วนหนึ่งบนร่างกายของมัน เพียงดูจากท่วงท่าจับกระบี่ ดูจากลักษณะอันปลอดโปร่งของมัน ก็ทราบว่านี่เป็นมือกระบี่ที่ช่ำชอง ยิ่งทราบว่ามีความสำเร็จในเชิงกระบี่สูงเยี่ยมถึงระดับใด ห่อเชี่ยงซุนตื่นเต้นตึงเครียดขึ้นมา กล่าวอย่างร้อนรน ท่านพี่ท่านระวัง จีช่วยเฮาพังงบศีรษะเล็กน้อยกล่าวว่าแน่นอน กระบี่ทักษิณยกกระบี่ชี้ฟ้า เพ่งตามองปลายกระบี่กล่าวอย่างแช่มช้า กระบี่ฟ้าพิโรธเจ้าดื่มโลหิตเถอะ จีช่วยเฮาหัวร่อดังยาวนานกล่าวว่ามาแล้ว ประกายเย็นเยียบสายหนึ่ง แหวกพุ่งออกไปดุจงูสายฟ้า จากสุดขอบฟ้าประจิม ชิงจู่โจมใส่กระบี่ทักษิณ กระบี่ทักษิณยืนหยัดปากหลักพลิกตวัดกระบี่ในมือ ในประกายกระบี่เป็นแผ่นผืน กลับปัดปลายท่ากระบี่ของจีโชยเฮาไปสิ้นเพียงลงมือคราเดียว จีโชยเฮาก็จู่โจมออกสิบกว่ากระบี่ กระบี่ทักษิณเอี้ยวตัวเล็กน้อย เปลี่ยนแปลงแง่มุมที่แทบสังเกตไม่ออกกระบี่ฟ้าพิโรธคล้ายน้ำตกโกรกกระแทกทะลักทลายออกไปประกายกระบี่สีเงินคล้ายสายคาดบนเวียนม้วนกวดออกมาอย่างดุร้าย จีโชยเฮาสลับเท้าเคลื่อนกายดุจเมฆผิวฐานน้ำไหลกระบี่สีผ้าพลายตวัดเสียทิ่มแทง สะบัดกลาดฟาดด้วยระดับความเร็วสุดคาดคิดท่าจู่โจมของคนทั้งสองล้วนลึกล้ำพิสดาร ในสายตาของผู้ชมดู เห็นสะบัดออกเพียงหนึ่งกระบี่ แท้ที่จริงในกระบี่เดียว แฝงความเคลื่อนไหวกว่าสิบครั้ง ดูจากเปลือกนอกทั้งสองฝ่ายใช้ออกกระบวนท่าหนึ่ง ซึ่งความจริงก่อนที่กระบวนท่านี้จะพบกัน ไม่ทราบเปลี่ยนแปลงท่วงท่ากี่ครั้ง ความรวดเร็วของกระบี่ ความเร่งร้อนของการลงมือ สุดที่ผู้คนสองฝ้าข้างจะเห็นชัดตา ความลึกล้ำพิสดารและความเปลี่ยนแปลงของท่วงท่า ก็สุดที่คนภายนอกจะเข้าใจได้ อย่างรวดเร็ว ระหว่างที่ยอดฝีมือทั่วไปลงมือเพียงสามสิบกระบวนท่า ทั้งสองก็ผลัดกันลุกรับเก้าสิบกระบวนท่า ความสูงส่งของฝีมือกระบี่ทักษิณบรรลุถึงขั้นสุดคาดคิด โดยเฉพาะกระบี่ในมือแทบกลับกลายเป็นแขนขา ระหว่างการลงมือนอกจากพลิกแพลงเผ็ดร้อน ยังบรรลุถึงเคล็ดมั่นคงหนักแน่นดุจขุนเขาที่ไม่โยกคลอนลูกหนึ่ง จีช่วยเฮาทุ่มเทสมาธิจิตใจทั้งหมดกับการต่อสู้ครั้งนี้ พยายามเกาะกลุ่มคำรวดเร็ว ใช้ท่าร่างที่รวดเร็วดุจสายฟ้า ผสานกับการจู่โจม ความรวดเร็วของกระบี่สี่ผ้าพราย หาด้อยกว่าศัตรูกล้าแข็งไม่ แต่กำลังภายในของเขาไม่ลึกล้ำยาวนานเท่าฝ่ายตรงข้าม สาเหตุสำคัญสืบเนื่องจากเขายังรับบาดเจ็บอยู่ ชั่วลัดนิ้วมือเดียวผ่านไปห้าสิบกระบวนท่า มาดว่าด้วยระดับความเร็วของทั้งสองฝ่าย ห้าสิบกระบวนท่านี้เป็นเวลาชั่วพริบตา แต่ความรู้สึกของจีโชยเฮากลับยาวนานนัก ยามนี้เขาหลั่งเหงื่อโสมกาย หยาดเหงื่อซึมซาบไปในปากแผล ปากแผลก็ปริแตกออก ความเจ็บปวดที่กัดกร่อนกระดูก สุดที่ผู้คนทั่วไปจะทนทานรับได้ ขณะเดียวกันกระบี่ทักษิณเริ่มร้อนรุ่มใจ พลันทุ่มเทใช้ สิบสามกระบี่มรณะ ซึ่งเป็นไม้ตายที่สร้างชื่อแก่มันออกไป แต่ไม่ว่าทบทวนใช้อย่างไร ยังไม่สามารถพิชิตฝ่ายตรงข้ามใต้คมกระบี่ โดยเฉพาะความเร่งร้อนของความเคลื่อนไหว ความดุร้ายของท่วงท่าฝ่ายตรงข้าม ยิ่งสร้างความตื่นตระหนกแก่มัน ในม่านวิการประกายกระบี่ทั้งสองฝ่าย คล้ายหมู่ดาวพราวฟ้า บัดเดียวรวมตัว บัดเดียวแตกกระจาย ลำแสงที่เปล่งจากตัวกระบี่ คล้ายน้ำตกสาเท คล้ายระลอกคลื่นกลางมหาสมุทรความพิสดารล้ำของการเปลี่ยนแปลง ทำให้ผู้คนไม่เชื่อว่านี่เป็นการแสดงออกของมนุษย์เพียงสองคน ดังนั้นผ่านไปอีกร้อยกระบวนท่า ความเจ็บปวดอย่างรุนแรง ทำให้ใบหน้าอันคมคายของจีโชยเฮาเขม็งเกร็ง แต่ไม่กล้าผ่อนคลายกล้ามเนื้อ หรือเอ็นชีพจรบนร่าง เกรงว่าความเลินเล่อชั่ววูบ จะสูญเสียความสมดุลของพลังและกำลัง ยามนี้ความผิดพลาดเพียงน้อยนิด จะสร้างความคับแค้นเสียใจไปชั่วชีวิต อากาศทั้งเยียบเย็นทั้งอึดอัด คล้ายผนึกแข็งตัวอยู่รอบข้าง ผนึกแข็งตัวในจิตใจทุกผู้คน ใช่แล้ว นี่เป็นการต่อสู้ อย่างที่น้อยครั้งจะพบเห็นมา การต่อสู้นี้ไม่เพียงดึงดูดสายตาของผู้ชมดู ทั้งยังสะกดสมาธิจิตใจของพวกมัน ทันใดเสียงกูดังราวครวญคร่ำ ร่างสูงโปร่งของกระบี่ทักษิณ โผล่พุ่งขึ้นสู่กลางอากาศ กลับเคลื่อนไหวได้ราวมายากล ประกายของกระบี่พิโรธฟ้าพลันกระจายจ้า ม้วนร่างกระบี่ทักษิณไว้ภายใน เพียงเห็นรำแสงหยาบใหญ่สายหนึ่งพุ่งวนเวียน พลังกระบี่แหวกฟ้าอากาศเป็นเสียงดัง สาดพุ่งใส่จีโชยเฮา นี่คือวิชากระบี่อันลึกล้ำแขนงหนึ่ง นามคุมกระบี่ผวยพุ่งพลัง หอเชียงสุนที่ด้านข้าง ชมดูจนหน้าแปรเปลี่ยนไป หลังเหงื่อเย็นเยียบดุจหาฝน มันทราบว่ากระบี่ทักษิณ มีความสำเร็จในเชิงกระบี่สูงเยี่ยมแต่คิดไม่ถึงกระบี่ทักษิณ กลับสามารถฝึกกระบี่ถึงขั้นคุมกระบี่แผ่พุ่งพลัง ความเคลื่อนไหวของทั้งสองฝ่ายรวดเร็วสุดคาดคิด ยิ่งไม่มีช่วงเวลาให้ขบคิดใคร่ครวญ ขณะที่กระบี่ทักษิณคุมกระบี่เหินหาว แทงจู่โจมออก จีโชยเฮาก็ปักหลักยืนหยัดเบิกตาขบกรามกรอดกระบี่สีผ้าพลายสันพลิ้วคลาหนึ่ง ก็กลับกลายเป็นประกายนับร้อยพันสายขณะเดียวกันร่างก็แปลงเป็นเงาหลากหลาย แต่ละเงาซ่อนเร้นอยู่หลังประกายกระบี่นุ่นเนื่องซ้ำซ้อนอย่างพิสดารประกายกระบี่เกลี้ยวกราดเยียบเย็น เงาร่างสลัวเลอะเลือน คล้ายปรากฏจีโชยเฮาร้อยพันคนใช้กระบี่สีผ้าพลายร้อยพันเล่ม ดังนั้นพลังกระบี่ที่รวมตัว จนคล้ายวัตถุมีสภาพพอทิ่มแทงถึง คล้ายเสียหลักอย่างกระทันหัน สั่นพลิ้วพลายหักแฉลบไปด้านข้าง ประกายอาวุธที่สาดกระจายพลันสลายวับกระบี่ทักษิณถลำไปสามก้าวเห็นแน่ชัดว่าจะล้มลงพลันตะปบต้นสนเตี้ยๆที่ข้างกายไว้ ขยับกระบี่ฟ้าพิโรธ ใช้กระบี่ยันพื้น ขณะที่สลัดกระบี่ ยาโลหิตก็สาดกระเซ็นออกเป็นเส้นสาย ได้ยินเสียงหัวเราะกริ้วกราดหวนโหย กระบี่ทักษิณพลันเหลียวหน้ามาเห็นใบหน้าที่ซูบสดใสของมัน เพิ่มบาดแผลกระบี่สายหนึ่งเริ่มจากตาซ้ายถึงริมฝีปากด้านขวา เนื้ออ่อนสีแดงแบอ้าออกเผยเห็นดั้งจมูกอย่างชัดเจนเป็นกระดูกสีขาว ยังประดับด้วยเส้นโลหิตที่เหนียวเหนอะ ที่ชวนอกสั่นขวัญแขวน ยังคงเป็นตาซ้ายของกระบี่ทักษิณ ยามนี้ ลูกตาซ้ายข้างนั้นห้อยออกมาอยู่นอกเบ้าตาคล้ายกับลูกท้อที่เปื้อนเลือดลูกหนึ่ง มีเอ็นเนื้อเส้นหนึ่งยึดติดอยู่ แกว่งไกวไปมาอยู่บนใบหน้ามัน ทางด้านจีโชยเฮายังคงยืนแข็งทื่อ สวงอกด้านขวาและชายโครงด้านซ้ายของเขา ปรากฏโลหิตไหลทะลักออกมา แต่เขายืนราวไม่มีความรู้สึกใด ใบหน้าซีดขาวผิดปกติ พร้อมกับการหอบหายใจอย่างเร่งร้อน โลหิตอุ่นระอุภายในกายยิ่งไหลหลั่งเร็วกว่าเดิม กระบี่ทักษิณส่งเสียงร้อง ราวไม่คล้ายเปล่งจากปากของมนุษย์อีกครา ยกมือกระชากดึงลูกตาซ้าย ที่แขวนอยู่นอกเบ้าตาออกมา ในน้ำเลือดเต็มเบ้าตาปากเปล่งเสียงร้องว่า จีโชยเฮา เจ้าจดจำไว้คืนนี้หากเรากวนซิมเง็กไม่ตายในชีวิตนี้ จะสอหาเจ้าทวงถามหนี้บัญชีจีโชยเฮากล้ำกลืนโลหิตที่กลากถึงลำคอเอาไว้ ส่งเสียงไอกล่าวว่า กวนซิมเง็กเราจะรอท่าน กระบี่ทักษิณ ส่งเสียงกูเกลี้ยวกลาดสุดทนทาน โซซัดโซเซโถมออกไปมันปะทะชนถูกกิ่งไม้ล้มลงแล้วดิ้นรนลุกขึ้น กระบี่ฟ้าพิโรธฟาดฟันราวคุ้มคลั่งในเสียงกิ่งใบหักร่วงพร่างพรู ท่ามกลางการล้มลุกคลุกคลาน มันจากไปแล้ว จากไปโดยไม่คล้ายกับกระบี่ทักษิณที่ผู้คนรู้จัก ระหว่างการเผชิญหน้า ตัวเอี้ยเห่งทำนบเงินที่ยืนอยู่เงามืดทั้งสอง พลันฉวยโอกาสเร้นกายหลบหนีลงจากเขา ยามนั้นโอ้เชี่ยงซุนคล้ายตื่นจากฝันร้าย พลันสยิวกายเฮือกหนึ่ง โถมถึงเบื้องหน้าจีโชยเฮาถามพระว่า พี่ใหญ่ท่านเป็นไรแล้ว จีโชยเฮาไม่แยแสสนใจห่อเชี่ยงซุน จับจ้องมองภูสาเหลืองที่ด้านตรงข้ามอย่างเย็นชา กล่าวเสียงแหบพร่าว่า ชื่อเสียง เราบอกแล้วว่ารอบต่อไปจะเป็นเจ้า ตอนนี้ถึงเวลาแล้ว ภูสาเหลืองชื่อเสียงสถานเฮือก ถอยกายไปอย่างลืมตัวสองก้าว ตาสามเหลี่ยมทอแววพรั่นพรึงสุดระงับ ใบหน้าที่ขาวเกลี้ยงเกลาแทบกลับกลายเป็นเขียวคล้ำจีโชยเฮาสอดกระบี่สีผ้าพนายกลับคืนฝักแต่แรกยามนี้ยกขึ้นช้าๆอีกคราสีหน้าซีดขาวแฝงแววเหนื่อยล้าปากกล่าวว่าไม่ต้องกลัวชื่อเสียงขณะที่เจ้าตะเตรียมขายพักไผ่สันโดษสมควรคาดคิดว่าวันนี้จะช้าเร็วต้องกลายมาเจ้าลงมือเถอะ พลางส่งเสียงไออย่างรุนแรง ใบหน้าปรากฏสีแดงระเรื่อของการอมโรค ปากหอบหายใจอย่างหนักหน่วงกล่าวอีกว่า มาเถอะเรื่องราวจะคลี่คลายโดยเร็ว แม้เป็นความเจ็บปวดก็จะผ่านไปในบัดดล ภูสาเหลืองถอยกายไปหนึ่งก้าว ขมับเต้นตุบตับไม่หยุดยั้ง รู้สึกริมฝีปากแห้งผาก ลูกกระเดือกขยับขึ้นลงตลอดเวลา จีโชยเฮากล่าวอีกว่า เจ้ากลัวเราหรือ กลัวคนรับบาดเจ็บสาหัสผู้หนึ่งหรือ มาเถอะปลุกปลอบความกล้าหาญขึ้น แม้ตายก็ต้องตายเยี่ยงลูกผู้ชายคนหนึ่ง ภูผาเหลืองยังคงไม่เคลื่อนไหว สามง่ามทองสามนิ้วนิ้วเถียวห้วม พันร้องเสียงพิกล ท้าโถมเข้าหาจีโชยเฮาดุจพายุร้ายหอบหนึ่ง อ้อเชี่ยงซุนแผ่ดาคำหนึ่ง พุ่งเฉียงเฉียงเข้าสกัด แต่จีโชยเฮายังรวดเร็วก้าวหนึ่ง ในเสียงตะวัน จีโชยเฮาเอี้ยวตัววูบหนึ่ง เสียงขวับเมื่อกระบี่สีผ้าพลายกรีดผ่านหนังท้องของสามง่ามทองสามมือ ตับไตไส้พุงไหลทะลักออกมา สามง่ามทองสามมือคล้ายไม่เชื่อว่ามันแพ้พ่าย ดวงตาเบิกถลนเมื่อมองจีโชยเฮาที่อยู่ห่างไปสามก้าว พริบตานั้นยี่ตึงแกแห่งหน่วยทานดำผู้นี้แทบไม่คล้ายเป็นผู้คน เขาใบหน้าไม่เพียงบิดเบี้ยวผิดสารรูป แม้แต่สามง่ามทองด้ามสั้นทั้งคู่ ยังถืออยู่ในมือห่างจากร่างจีโชยเฮาเพียงครึ่งนิ้ว แต่ไม่มีวันยื่นออกไปอีก ยอดฝีมือหานหัก ที่ช่วงชิงคือระยะห่างชั่วมูบนี้ มาดแม้นเป็นเช่นนั้น สามง่ามทองสามมือยังคงปักสามง่ามทองด้ามหนึ่ง ใส่หัวไหล่จีโชยเฮาตัวสามง่ามอันหนักอึ้งยังสั่นไหวอยู่ ความเคลื่อนไหวทั้งสองฝ่ายเริ่มในบัดดล และยุติในชั่วพริบตา ไม่มีการยืดเยื้อ ไม่มีการรั้งรอ ทั้งหมดพิสูจน์ผลแพ้ชนะในคราเดียว มีหนำซ้ำพิสูจน์ชัดแจ้งแต่แรก ก่อนที่สามง่ามทองสามมือ จะทำความเข้าใจว่ามันพ่ายแพ้อย่างไร ทูตฆ่าวิญญาณก็ไม่รอคอยมันอีก ร่างสูงใหญ่ล้มคลืนลง พอดีทับลงบนตับไตที่ไหลทะลักออกมา สองตายังคงเบิกโพลง จีโชยเฮายังคงรักษาท่วงท่าก่อนรับบาดเจ็บ กระบี่สีผ้าพลายกขึ้นเฉียงไปทางขวา แต่แสดงแน่ชัดตอนนี้ไม่ใช่เวลาตั้งท่า ห่อเชี่ยงซุนใจหายวูบเรียบเข้าประคองจีโชยเฮา แม้แต่ซุ้มเสียงก็กลับกลายเป็นสั่นสะท้านกล่าวว่า พี่ใหญ่สวรรค์ของเรา มือของมันพอกระทบถูกจีโชยเฮา ค่อยพบว่าถูกโลหิตชโลมทั่วฝ่ามือตลอดทั้งร่างจีโชยเฮา ถูกโลหิตย้อมจนชุ่มโชกแล้ว ห่อเชี่ยงซุนพอกระทบถูก จีโชยเฮาก็แค่นเสียงด้วยความเจ็บปวด ร่างสั่นกระตุกคราหนึ่ง หลับตากล่าวเสียงแผ่วเบาอย่าได้แต่ต้องเราให้เราหอบหายใจสักครา ห่อเชี่ยงซุนน้ำตาเอ่อคลอหน่วยกล่าวว่า พี่ใหญ่ท่านรับบาดเจ็บสาหัส คำพูดพอกล่าวพลังลมแหลมคมสองสายก็แหวกฝ่าอากาศมา หนึ่งมุ่งใส่กลางหลัง หนึ่งมุ่งใส่ท้ายทอยจีโชยเฮาอย่างชั่วร้ายยามนี้จีโชยเฮารับบาดเจ็บสาหัสเกินไป ไม่สามารถขยับเคลื่อนกาย ห่อเชี่ยงซุนหาคิดหลบเลี่ยง สามารถหลบเลี่ยงได้ แต่ขอเพียงหลบหลีกจีโชยเฮาก็จะถูกจู่โจมทำร้ายแล้ว การลอบทำร้ายของศัตรูรวดเร็วสุดคาดคิด ไม่อาจรีรอลังเลแม้แต่น้อย ห่อเชี่ยงซุนพลันบังเกิดความคิดประการหนึ่งวูบเข้าสู่ห้วงสมอง พลันหมุนคว้างไปด้านข้าง ดาบฟันม้ากวาดฟัน ทวนห้าเก้าก็แทงย้อนออกเก้าทวน เสียงโลหะปะทะดังสดใส พู่กันปาเกี่ยวที่แทงใส่จีโชยเฮาด้ามหนึ่ง ถูกดาบฟันม้าของห่อเชี่ยงซุนกระแทกเบนเบือน แต่พู่กันปาเกี่ยวอีกด้ามหนึ่งกลับแทงฉีกใส่ชายโครงข้างซ้ายของมัน แทบไม่สามารถจำแนกระดับก่อนหลัง ทวนห้าเก้าของห่อเชี่ยงซุน ก็แทงถูกฝ่ายตรงข้ามสามครั้งครา ปลายทวนฉโลมด้วยโลหิตแถบหนึ่ง ห่อเชี่ยงซุน เจ็บปวดจนขบกรามแทบแหลกละเอียดกระโดดปาดออกไปสองเสีย ค่อยเหลียวหน้ามา คนลอบทำร้ายไม่ใช่ใครอื่น กลับเป็นภูผาเหลืองฉือเสียง ภูสาเหลืองยืนอยู่ห่างไปห้าก้าว ร่างผอมสูงสายโงนเงียน ตาสามเหลี่ยมยิ่งตกห้อยลง ปากบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดที่ไหล่ซ้ายท้องน้อยและน่องของมันถูกทะลวงเป็นรูโลหิตสามรู ห่อเชียงซุนร้องอย่างเครียดแค้น ชื่อเสียงเจ้าบาชาติชั่วอันต่ำช้า เราแค้นที่กระสวยจันร่วงของเราไม่ได้ซัดเจ้าจนตาย นอกจากลอบทำร้ายทางด้านหลัง เจ้าสามารถทำอะไรอีกหรือ ภูษาเหลืองหัวเราะเคียกๆอย่างชั่วร้ายกล่าวว่า สุนัขเฒ่า เจ้าควรทราบว่าเราชื่อเสียง ไม่อาจรังแกได้ เมื่อตอนกลางวันเจ้าลอบซัดใส่หัวไหล่เรากระสวยหนึ่ง ยามนี้ดูว่า ผู้ใดจะฆ่าชีวิตผู้ใด ห่อเชียงซุนตาทอประกายอำมหิตกลั้นลมหายใจอึดหนึ่ง ไม่คำนึงถึงอาการปวดแปลบที่ชายโครง สืบเท้าเข้าหาภูษาเหลืองทีละก้าวปากกล่าวว่า ชื่อเสียง ดูว่าผู้ใดฆ่าชีวิตผู้ใดกันแน่ภูษาเหลืองถูกท่าทีอันดูร้ายของห่อเชียงซุน สะกดจนระย่นย่อ ถดถอยไปด้านหลังอย่างขลาดเขลา ปากกล่าวด้วยน้ำเสียงเกลี้ยกล่อมจิตใจหวั่นหวาดว่า หยุดไว้อย่าได้หาที่ตายเอง ห่อเชียงซุนหัวร่ออย่างคุ้มคลั่งกล่าวว่า เราผู้เฒ่าอายุหกสิบเศษ แม้ตายไม่เสียดายชีวิต แต่ชื่อเสียงเจ้าตายไปนับว่าอายุสั้น ภูษาเหลืองร้องเสียงแหลมเล็ก โถมเข้าหาอย่างเสี่ยงชีวิต ผู้กันป่าเกี่ยวทั้งคู่ จู่โจมใส่ห่อเชียงซุน ดุจลมคลุ้มฝนคลั่ง ห่อเชียงซุนส่งเสียงหัวร่อหน้าตระหนกดาบฟันม้าและทวนห้าเก้าสะบัดกวัดแกว่งประกายดาบและเงาทวนพุ่งชวัดเฉวียนเกลื่อนกลาดทั้งสองล้วนรับบาดเจ็บ แต่ล้วนไม่ยอมอ่อนข้อให้ ใช้ออกด้วยกระบวนท่าล่าชีวิตพอลงมือก็ปะทะแตกหัก ห่อเชียงซุนหมุนคว้างขวับใหญ่ เคราขาวลุกชี้ชัน ทวนห้าเก้าปัดปลายพู่กันที่แทงมายังท้องน้อย แทงสวนใส่คอหอยฝ่ายตรงข้าม ดาบฟันม้าไม่แยแสพู่กันที่ปักมายังทรวงอก ฟันเฉียงเฉียงออกไป เสียงขวบคลาหนึ่ง ศีรษะของภูษาเหลืองถูกฟันหลุดไปครึ่งหนึ่ง ร่วงหล่นลงบนทางหินเขียว แต่พู่กันปากเกี่ยวข้างซ้ายของมัน กลับแทงใส่ทรวงอกท้องน้อยของห่อเชี่ยงซุนมาดว่าศีรษะมันถูกฟันหลุดไปครึ่ง ซากศพยังไม่ล้มลง ทวนห้าเก้าเล่มนั้นแทงใส่คอหอยมันทะลุออกทางท้ายทอย ห่อเชี่ยงซุนส่งเสียงไอ พลางถลึงมองซากศพของภูษาเหลืองหัวเราะดังๆกล่าวว่า ชื่อเสียงเป็นผู้ใดฆ่าชีวิตผู้ใดเจ้าสุนัขที่ไร้คุณธรรมไร้สัตยธรรม เจ้าเดียรัจฉานที่ต่ำช้า วันนี้เราผู้เฒ่าจะแยกสังขารบดกระดูกเจ้าขณะที่มันทั้งหัวร่อทั้งร่ำร้อง ในพุ่มไม้ขวามือพลันปรากฏเงาร่างสายหนึ่ง พุ่งปราดมาดุจวิหกเหินร้องโพล่ว่าที่แท้ท่านอยู่ที่นี้ จากนั้นผู้มาซึ่งคือ ยมบาลชีวิตใหม่จ้อตัง เห็นสภาพในบริเวณถึงกับแตกตื่นตะลึงลานท่ามกลางซากศพเกลื่อนกลาดจีโชยเฮายืนตัวแข็งทื่อ ห่อเชี่ยงซุนหันหน้าหาซากศพซากหนึ่งส่งเสียงร่ำร้องด่าทอ ที่ทรวงอกท้องน้อย ยังปักไว้ด้วยพู่กันป่าเกี่ยว ซึ่งหลอมจากเหล็กกล้าด้ามนั้น จ้อตังสูดลมหายใจเข้าไปอย่างหนาวเหน็บ สืบเท้าไปหนึ่งก้าวร้องถามว่า เจ้าอ้วนล้านเลี่ยนท่านเป็นไรแล้ว ห่อเชี่ยงซุนคล้ายไม่ได้ยิน ตวัดดาบฟันม้าผู้หนึ่งเลือดเนื้อปลิวกระจายในเสียงขวบขวบยอดฝีมือพรรคไผ่สันโดษผู้นี้ ใช้ทวนห้าก้าวตรึงซากศพภูษาเหลืองไว้ดาบฟันม้าสับร่างของภูษาเหลือง ดังราวกับหั่นเนื้อบนเคียงก็ปานจ้อตังส่งเสียงร้องด้วยความตระหนกพลิกฝ่ามือวูบกระแทกดาบฟันม้าของห่อเชี่ยงซุนร่วงหล่นลง ห่อเชี่ยงซุนคล้อยคล้ายตื่นจากความฝัน สยิวกายเฮือกหนึ่ง ไม่สามารถทรงกายสืบไป กระแทกนั่งลงกับพื้น จ้อตังเสียบหัตถรราชของมันกับสายรัดเอว ตรงเข้าไปประคองห่อเชี่ยงซุน กล่าวด้วยความเจ็บปวดใจว่าเจ้าอ้วนหลานเลี่ยนท่านจะไหน ห่อเชี่ยงซุนหน้าเผือดขาวเมื่อมองดูจ้อตังกล่าวเสียงแหบพร่าว่าเล่าจ้อเราไม่เป็นไร เจ้าไปดูพี่ใหญ่เถอะ จ้อตังรีบเบือนหน้าไป ทางด้านจีโชยเฮากำลังรั้งท่วงท่ากลับมาช้าๆด้วยความยากลำบาก ราวยกพเนินเหล็กก็ปาน จบบทที่สิบเจ็ด